เวลา 13:20 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเวลาดี ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิต ครบ 36 ครั้ง และ 108 ครั้ง ประจำปี 2561 ถึง 2565 ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 7 ได้แก่มุกดาหาร กาฬสินธุ์ นครพนม ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี เพื่อแสดงความขอบคุณเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธา บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย และยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเสมอมา โดยมีพระสงฆ์เข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง จำนวน 24 รูป และ 108 ครั้ง จำนวน 7 รูป ผู้บริจาคโลหิต 100 ครั้ง เข้ารับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 จำนวน 25 คน ผู้แทนหน่วยงานสนับสนุนการบริจาคโลหิต เข้ารับพระราชทานประกาศเกียรติคุณจำนวน 73 คน ผู้บริจาคโลหิต เข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง จำนวน 949 คน และ 108 ครั้ง จำนวน 73 คน โดยปีนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย จัดโครงการให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever ซึ่งเป็นโครงการหลักประจำปีเพื่อเป็นกรอบการดำเนินงานด้านการบริจาคโลหิตให้แก่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตทั่วประเทศและเหล่ากาชาดจังหวัดรณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก 3 เดือนหรือปีละ 4 ครั้งเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งเพิ่มจำนวนผู้บริจาคโลหิตรายใหม่ให้มีจำนวนมากขึ้นส่งผลให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน